สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการหรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปฮิมาวารินะครับ ฮิมาวารินี่ครับเป็นน้องของชินจังนะครับ และ พ่อชื่อโนฮาระฮิโรชินะครับ ส่วนแม่เนี่ยครับก็ ชื่อมิซาเอะนะครับ ขออภัยนะครับ เอา เอาแล้วนะครับ ฮิมาวารินี่ครับ ถ้าผมจำได้นะครับ ถ้าผมบอกข้อมูลผิดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ฮิมาวารินี่ครับ อายุศูนย์ศูนย์ขวบนะครับ นี่ครับ อายุศูนย์ขวบนะครับ เป็นเด็กทารกนะครับ มีนิสัยเหมือนชินจังมากเลยนะครับ มีนิสัยเหมือนชินจังมากครับ ตรงที่ แบบยิ้มเหมือนชินจังครับ ที่ผมจำได้ครับ ยิ้มเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ